ก็สวัสดีครับผมวันนี้พบกันอีกเช่นเคยกับช่อง KhnMeuxng TOY นะครับวันนี้ก็ อ่าที่จริงแล้วก็น่าจะมีหลายช่องนะผมรีวิวไปแล้วแต่ว่าผมเพิ่งได้ไปจัดมาครับเพราะว่าเห็นหน้าผมนี่ครับรูปร่างหน้าตากล่องก็ อาจจะเหมือนเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าจะแตกต่างจากล็อตผ่านๆมานะครับคือว่ารอบเนี่ยมันจะเป็น ทางโอโตรินะครับผมไป X กับทางโอเดนย่านะครับผมนี่ ก็ ของด้านในนะครับเขาบอกว่าจะเปลี่ยนไปนะครับจากที่เคยเป็นแผ่นเหล็กนะครับจะกลายเป็นแผ่นกระดาษหรือว่าแผ่น เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะว่าจากแผ่นเหล็กแล้วครับมันจะกลายเป็นอะไรผมมามาแกะกันเลยครับเริ่มจากกล่องนี้ก่อนก่อนเลยกล่องแรกครับจัดมาทั้งหมดสองกล่องนะครับแล้วก็ล็อตที่ผมได้มานะครับนี่ครับ จะเป็นวันที่เก้าครับกับวันที่สามเดือนที่หนึ่งครับปีสองศูนย์สองสี่นะครับก็ เมื่อตีไปก็ประมาณสิบ สิบวันที่ผ่านมาครับสิบกว่าวัน ก็ผมจัดมาทั้งหมดสองรสครับมีรส ป๊อปคอร์นครับกับรส ซีฟู้ดนะครับผมนี่ด้านในแกะออกมาเนี่ยครับก็ จะมีอยู่แบบนี้เดี๋ยวเราทำการแกะออกมาจาก ตัวแพ็กเกจให้หมดก่อนแล้วกันนะครับผมโอเคมามาแกะกันครับ ทำการแกะออกมาจาก ในซองขนมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะรุ่นไปพร้อมๆกันนะว่าเราจะได้ตัวอะไรกันบ้างนะครับ เดี๋ยวดูก่อนนะผมเนี่ยก็ ด้านข้างกล่องนะผมมันก็จะมีอธิบายไว้นะครับว่ามีตัวอะไรบ้างเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูแล้วกันนะครับผม เท่าที่ดูรูปเนี่ยเหมือนจะ คล้ายรูปเดิมนะครับผม คล้ายรูปเดิมเลยครับ เหมือนเอารูปเดิมเลยภาพเดิมครับ แต่ว่า น่าจะเปลี่ยนเป็นวัสดุนะครับผมโอเคมาเริ่มกันที่ซองแรกกันครับ เท่าที่จับจับดูนะครับ น่าจะไม่ใช่กระดาษหรือเปล่าจะเป็นพลาสติกหรือเปล่านะครับมาแกะลุ้นกันครับผม อ๋อนี่ก็ ในซองหนึ่งครับมันจะมีเป็น อ่ามีชิ้นเล็กกับชิ้นใหญ่นะครับผมนี่ วัสดุนะครับผมเป็นกระดาษนะครับผมเป็นกระดาษ ก็ ใบเนี่ยจะมีแบบเป็นวิบวับวิบวับนะครับผมส่วนอีกใบเนี่ยจะเป็นแบบธรรมดาครับนี่ผมได้เป็นใบที่หนึ่งร้อยสามสิบนะครับแล้วก็ใบที่สิบ เป็นบูม่านะครับผมนี่ โอเค แกะกันต่อครับ ไม่รู้นะครับว่าใบพิเศษจะเป็นแบบสีทองหรือเปล่านะครับผม นี่อันนี้ซองนี้ผมได้เป็นใบใหญ่ทั้งหมดสองใบนะครับเนี่ย ได้โกคูนะครับผม แล้วก็เป็นหนึ่งสองหนึ่งกับหกสิบนะครับก็พลังโจมตีก็เนี่ย สามหมื่นกับหกหมื่น อันนี้ก็เป็นใบใหญ่ทั้งหมดสองใบครับนี่ นี่ได้ทรังนะครับผม กับบูมาอันนี้ เป็นนี่ครับสังเกตไหมผมเป็นลวดลายเดียวกันครับแต่ว่าขนาดเนี่ยจะแตกต่างกันนะอันนี้จะเป็นขนาดเล็ก อันนี้จะเป็นอันใหญ่ เนี่ย นี่อันนี้ก็ได้ใบใหญ่ทั้งหมดสองใบให้ผมเนี่ยสี่สิบเจ็ดกับเก้าสิบแปดครับ นี่ ยี่สิบสี่กับหนึ่งสามสามนะครับผม ที่เราแกะมาตอนนี้ยังไม่มี อ่าใบที่ซ้ำนะครับผม นี่ นี่อันนี้ได้เป็นแบบ วิบวับนะครับอันนี้น่าจะเป็นพิเศษหรือเปล่านะครับเนี่ยเป็นสีทองนะครับผมวัสดุ เป็นกระดาษสีทอง ก็ เอาจริงนะผมชอบที่เป็นเหล็กมากกว่านะครับแต่ว่า ไอตัวที่เป็นเหล็กอะเวอร์ชันก่อนเนี่ยมันเสียตรงที่ว่ารูปที่สกรีน ที่แบบปั๊มลงแผ่นนะครับมันดูไม่ค่อยจะสวยงามนะผมมันแบบไม่ค่อยละเอียดเท่าแบบที่เป็นกระดาษแบบนี้นะผม ตอนนี้ก็เราได้พิเศษมาทั้งหมดสองชิ้นนะครับที่เป็นสีวิบวับนะครับ นี่ ตัวที่สิบสามโอ้อันนี้พลังเยอะดีครับผมแสนหนึ่ง ปึ๊บ แหม ก็เปิดมานี่ยังไม่ได้ตัวซ้ำเลยนะผม แล้วก็ได้พิเศษมาสองใบครับ นี่ นี่อันนี้ก็ ยังไม่ซ้ำนะผมตั้งแต่เปิดมานี่ นี่ครับ ฉีกออกมาครับผมก็เห็นขอบเป็นสีทองแล้วนะผม ก็มาลุ้นกันดีเราได้เป็นตัวอะไรครับ ซ้ำหรือเปล่า เอ๊ะไม่ซ้ำนะครับผม เป็นสีทองหรือเปล่า แน่ อันนี้ไม่เป็น แต่เราเราได้เป็นลูกแก้วนะครับ เลขเจ็ดนะครับผม อ่ะ ไม่ใช่เลขเจ็ด เลขหกนะครับผม ลูกแก้ว อันนี้ อันนี้ นี่ นี่เราได้สีพิเศษไหมแล้วครับ นี่ครับ เราได้เป็นลิงมาครับ หมายเลขสิบแปด นี่ได้สีพิเศษนะครับ แต่เป็นใบเล็กนะครับผมเนี่ย ลุ้นว่าผมใบหลังจะเป็นพิเศษหรือเปล่าแหมนี่ไม่พิเศษนะครับ โอ้แต่พลังนี่แบบโคตรเยอะผมสองแสน น่าจะเยอะที่สุดเพราะแต่ตั้งแต่เปิดมาแล้วมั้งครับพลังเนี่ยสองแสนเนี่ยผม อันนี้มาแบบเป็นคู่เลยครับผม ทางพิจิต้าและโกคู นี่ครับผมฟิเซอร์นะผมกับพิโกโล โอ้โอ้ใครเห็นไหมครับ เปิดมาได้สามใบนะผมใบกลางเป็นตัวนี่ครับ โกเทนนะครับผม แล้วก็มาลุ้นนะผมว่าสองใบเนี่ยจะเป็นสีทองหรือเปล่านะผม เปิดมาปุ๊บไม่ทอง ไม่ทองครับ แต่ก็ได้มาสามใบ ก็ ถือว่าคุ้มค่าครับผม นี่ นี่ อันนี้เราได้เป็นพิเศษมาอีกแล้วครับ นี่ครับ ปุ๊บ นี่เป็น ทรังนะครับผม ที่เป็นฉากฟันนะครับผม นี่ได้ไหมเอ่ย ไม่ได้ สองสุดท้ายแล้วครับ นี่เราได้เป็น อันนี้ ทองหรือเปล่าไม่ทองครับผมนี่พลัง แสนเก้านะครับก็เป็นรอง อ่าตัวนี้ครับผมนี่อันนี้สองแสนอันนี้น่าจะเยอะที่สุดแล้วครับเท่าที่แบบดูมานะครับผม นี่ก็จะเป็นรองครับผม ใบที่ห้าผมพลังสองแสน เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าได้อะไรกันบ้างนะครับผม ก็ทั้งหมดนะครับก็ได้มานะครับทั้งหมดสี่สิบห้าใบนะครับก็มีซ้ำเนี่ยอยู่สามใบนะครับก็ถือได้ว่า ดีนะครับที่แบบอัตราการซ้ำผมได้มาน้อยแล้วก็ ผมได้การ์ด ได้แบบเป็นใบพิเศษมาทั้งหมดห้าแบบนะครับห้าลายนะครับก็มาเริ่มที่ลายแรกนะครับนี้ เป็นลายแบบ นี่ครับเป็น ทั้งนะครับผมกับฟิเซอร์นะครับผมนี่สู้กันนะครับ เป็นฉากในตำนานนะผมก็เป็นใบที่แปดสิบหกนะครับแล้วก็พลังอยู่ที่ หกหมื่น นะครับอีกใบหนึ่งครับนี่ครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับว่าจะเป็น โกคู กับทรังหรือเปล่านะครับหรือว่าเป็น โกเทนกับทรังนะครับผมอันนี้ใครพอรู้บ้างครับผมนี่ก็เป็นพิเศษนะครับก็พลังโจมตี แปดหมื่นสี่พัน นะครับอีกใบหนึ่งครับนี่ เป็นโกฮังนะครับผม กับจอมมารบลูนะครับผมกับบลูนี่ครับพลังอยู่ที่แสนสองนะครับผมเป็นใบที่หนึ่งร้อยห้าสิบแปดนะครับ ใบถัดมาครับนี่ครับ ก็เป็นหมายเลขสิบอันนี้สิบแปดใช่ไหมครับสู้กับ เบจิต้านะครับผมก็ ตัวการ์ดอาจจะแบบเสียดายนิดนึงครับเนี่ยครับมีการบิดงอมาแบบนี้ครับ เก้าสิบสี่นะผมพลังโจมตีอยู่ที่ เจ็ดหมื่นห้าพัน นะครับแล้วก็นี่ครับใบพิเศษใบเล็กนะผมได้มาสองใบครับผมมี บูมากับเซลนะครับผมนี่ ก็เป็นใบที่สิบนะครับกับใบที่หนึ่งร้อย หนึ่งเก้านะครับอันนี้ใครพอจะมีความรู้ใครพอจะรู้บ้างครับว่า อ่า มันจะเป็นใบเล็กเนี่ยจะมีทุกลายหรือเปล่าหรือว่า มันจะคละคละกันครับว่า อ่าตัวเลขเนี่ยจะเรียงกันแต่ว่าใบเนี่ยบางใบจะเป็นใบเล็กใบใหญ่หรือ หรือว่ามันจะมีใบแต่เท่าที่ดูนะครับผม คาดเดาไว้ว่าใบเล็กเนี่ยน่าจะน่าจะเรียงตามเลขนะครับแต่ว่าเล็กเนี่ยอาจจะสลับกันหรือเปล่านะครับผมใครมีข้อมูลก็มาคอมเมนต์บอก ละกันนะครับผมโอเค คลิปนี้ก็ น่าจะประมาณนี้ถือได้ว่าคุ้มค่านะครับผมเปิดมาสองกล่อง ได้ทั้งหมดสี่สิบห้าแบบซ้ำอยู่สามใบ สามแบบนะครับผม อ่าพูดผิดครับผมซ้ำสี่ครับผมซ้ำสี่ แล้วก็ผมได้อ่าใบที่แบบหนึ่งซองนะมันได้ทั้งหมดสามใบคือโชคดีสุดๆครับแต่ว่าสามใบที่ได้กลับเป็นใบธรรมดาถ้าได้เป็นใบแบบเป็นลายแบบ วิบวับนี่คือแบบน่าจะโชคดีครับผมก็ ส่วนใบใบแบบสีพิเศษนะครับก็ที่ให้เห็นให้ดูเมื่อกี้นะครับก็ได้ทั้งหมดห้าใบนะครับผมมีเออหกใบครับผม ใบใหญ่สี่แล้วก็ใบเล็กสองครับผมโอเคคลิปนี้ก็มีอ๋อแล้วผมได้ลูกแก้วมาหนึ่งลูกนะผมเป็นลูกที่หกนะครับผม ก็คลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับผม โอเคใครได้แบบ ครบแล้วก็มาบอกกันได้นะครับผมเพราะว่าผมน่าจะช้าที่สุดแล้วเพราะว่าของล็อตเนี่ยน่าจะมา เอ่อประมาณเดือน ถ้าจะไม่ผิดน่าจะเดือนสิบเอ็ดนะครับสิบเอ็ด สิบสองนี่แหละครับที่แบบเป็นล็อตที่มันแบบ ไป X กับทางอ่ะ โอเดนย่านะครับผมแล้วก็ออกแบบเป็น ผลิตภัณฑ์เป็นกระดาษนะครับผมล็อตแรกๆเนี่ยล็อตก่อนๆเนี่ยจะเป็น เหล็กเป็นสังกะสีนะครับผม อันนะผมเก็บค่อนข้างจะเยอะนะครับแล้วก็ได้เป็น อ่าเป็นใบที่เป็นแบบเป็นสีทองเนี่ยก็ค่อนข้างเยอะเหมือนกันเกือบจะครบเหมือนกันนะครับ ก็ ไม่ได้เก็บเพิ่มนะครับน่าจะเหลืออีกไม่กี่แบบนะครับผมโอเคคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับใครมีคำถามก็มาถามได้ใต้คอมเมนต์นะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดสั่นกระดิ่งครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทางช่องเรา KhnMeuxng TOY ไว้เจอกันในคลิปหน้าครับผมไปเลยครับเจอกันครับสวัสดีครับ